มังกรกับเด็กใจดี นานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่ตั้งอยู่ริมป่าใหญ่ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าลีโอ ลีโอเป็นเด็กใจดี เขาชอบช่วยเหลือสัตว์เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นนกที่บาดเจ็บหรือกระต่ายที่หลงทาง แต่ในป่านั้นมีสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านหวาดกลัวนั่นคือมังกรสีเขียวมรกตที่อาศัยอยู่ในถ้ำบนยอดเขาสูง ทุกคนเล่าขานว่ามังกรตัวนี้ดุร้าย เผาหมู่บ้านมาแล้วหลายแห่ง วันหนึ่ง ขณะที่ลีโอกำลังเดินเก็บผลไม้ในป่า เขาได้ยินเสียงร้องครวญครางเบาๆ เมื่อเดินตามเสียงไป เขาก็พบมังกรตัวใหญ่นอนบาดเจ็บอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ปีกของมันขาดวิ่นและลำตัวเต็มไปด้วยบาดแผล ลีโอใจเต้นแรงด้วยความกลัว แต่เมื่อสบตากับมังกร เขากลับเห็นความเจ็บปวดแทนความโกรธเกรี้ยว เด็กชายตัดสินใจเข้าไปใกล้และพูดเบาๆ เจ้าเจ็บมากสินะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง ลีโอใช้ผ้าของตนพันแผลให้มังกร นำใบสมุนไพรมาตำจนละเอียด แล้วทาแผลอย่างเบามือ วันแล้ววันเล่า เขานำผลไม้และน้ำมาให้มังกรกิน จนสัตว์ร้ายที่เคยดุร้าย เริ่มยิ้มอ่อนๆ ให้เขา มังกรแนะนำตัวว่า ข้าชื่อว่า ฟีรอน ข้าไม่ได้อยากทำร้ายมนุษย์ แต่ครั้งหนึ่ง ข้าถูกล่าและต้องป้องกันตัว ลีโอพยักหน้าเข้าใจ บางทีผู้คนไม่รู้ความจริง ถ้าเราอธิบาย เขาอาจจะเปลี่ยนใจ เมื่อแผลของฟีรอนหายดี เขาพาเด็กชายบินขึ้นไปบนฟ้าเป็นครั้งแรกในชีวิต ลีโอมองเห็นหมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก กลายเป็นแค่จุดเล็กๆ และป่าใหญ่ที่เคยดูน่ากลัว กลับสวยงามราวกับพรมเขียว ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิท แม้จะต่างเผ่าพันธุ์และต่างขนาด แต่แล้ววันหนึ่ง ชาวบ้านเห็นเงาของมังกรบินเหนือฟ้าก็พากันแตกตื่น พวกเขาเตรียมหอกและธนูเพื่อป้องกันตนเอง หัวหน้าหมู่บ้านประกาศ เราจะไม่ยอมให้มังกรเข้ามาทำร้ายอีก เราต้องปกป้องบ้านของเรา ลีโอรีบวิ่งเข้าไปกลางลานหมู่บ้าน ได้โปรด ฟีรอนไม่ได้ร้าย เขาเป็นเพื่อนของข้า เขาไม่เคยคิดจะทำร้ายใคร แต่ความกลัวทำให้ชาวบ้านไม่เชื่อคำพูดของเด็กชายคืนนั้น ลีโอรู้ว่าฟีรอนจะบินข้ามหมู่บ้านเพื่อกลับถ้ำ เขาตัดสินใจขึ้นไปยืนบนหอคอยเพื่อปกป้องเพื่อน เมื่อชาวบ้านเล็งธนูไปที่เงาของมังกร ลีโอตะโกนสุดเสียง ยิงข้าแทน ถ้าพวกเจ้าคิดว่าฟีรอนจะทำร้ายเรา ทุกคนตกใจในความกล้าของเด็กชาย หัวหน้าหมู่บ้านลังเล ก่อนจะสั่งให้หยุด ฟีรอนค่อยๆ ลดระดับการบินและลงจอดตรงหน้าหมู่บ้าน เขาโน้มศีรษะต่ำเป็นการแสดงความเคารพ หัวหน้าหมู่บ้านเดินออกมาเผชิญหน้ากับมังกร เจ้าต้องการอะไรจากเรา ฟีรอนพูดเสียงทุ้ม ข้าแค่อยากมีที่สงบสุข ข้าไม่ต้องการอะไร ข้อคิดคือ ความเมตตาและความกล้าหาญสามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรได้ ความกลัวมักเกิดจากความไม่เข้าใจ การเปิดใจและสื่อสารจะช่วยให้เกิดสันติภาพ มิตรภาพแท้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเผ่าพันธุ์หรือความแตกต่าง แต่อยู่ที่ใจที่จริงใจต่อกัน จบ